ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แฟนตาซีอย่าง ปราสาทหลอนวิญญาณ ผีแปดศอกที่เข้ามาสิงสู่อยู่ในร่างฝ่าบาทพุ่งเข้าโจมตีใส่คังชอนร่างทรงตาบอดรับรู้ถึงสิ่งที่ผิดปกติเพลงดาบของฝ่าบาทเป็นกระบวนท่าที่แม้แต่เหล่าองครักษ์ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบเหนือคังชอนและในเมื่อคังชอนอาศัยแค่ร่างมนุษย์อย่างเดียวไม่สามารถเอาชนะได้ก็ต้องใช้พลังของเทพปีศาจของเขาจัดการกับผีแปดศอกแล้วพอผีแปดศอกที่อยู่ในร่างฝ่าบาทเสียหลักคังชอนก็กระโดดไปตัดโซ่กำที่เชื่อมโยงระหว่างผีแปดศอกกับฝ่าบาทอัศนีบาทฟาดลงมาแล้วฝ่าบาทก็สลบไปสลบไปพร้อมๆกับการปรากฏตัวขึ้นของผีแปดศอกอาวุธธรรมดาที่คังชอนถืออยู่ไม่สามารถทำอะไรมันได้พอยอรีเห็นแบบนั้นเลยชักมีดอาคมของนางออกมาแล้วก็พุ่งเข้าไปปักกลางหลังของผีแปดศอกไฟที่ใช้ทำพิธีโหมแรงขึ้นร่างทรงตาบอดกระอักเลือดออกมาคังชอนรีบใช้โอกาสนั้นโจมตีไปที่ผีแปดศอกอีกครั้งอัศนีบาทฟาดลงมาร่างของผีแปดศอกสลายไป ขึ้นชื่อตอนที่สี่อัญมณีเปล่งประกายแห่งรัตติกาล หมอหลวงมาตรวจดูอาการขององค์ชายกวังตอนนี้ดูเหมือนว่าอาการของพระองค์จะเป็นปกติแล้วแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรตรงไหนด้วยแล้วพอหมอหลวงออกไปพระมเหสีก็ถามองครักษ์หลวงว่าเกิดอะไรขึ้นถึงจะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นก็เถอะแต่องครักษ์หลวงก็เล่าทุกอย่างที่เห็นที่เกิดขึ้นให้พระมเหสีฟังส่วนทางฝั่งคังชอนกับยอรีทั้งคู่เนี่ยถูกพามาไว้ในห้องไหนสักห้องหนึ่งแล้วพอยอรีเห็นคังชอนที่กำลังเจ็บปวดอยู่ยอรีก็เลยลุกไปดึงธนูที่ปักคาออกแล้วก็ช่วยทำแผลให้คังชอนเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรแต่มันทำให้เขารู้สึกถึงความอ่อนโยนและความอบอุ่นแล้วหัวใจเนี่ยก็เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยไม่ได้การละผลักออกไปก่อนแล้วกันพอผลักออกเราตั้งสติได้แล้วเนี่ยก็บอกให้ยอรีกลับไปที่หมู่บ้านเก่าได้แล้วไม่ต้องยงต้องอยู่มาแล้วที่เมืองหลวงเนี่ยถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปเดี๋ยวก็โดนไอ้ผีแปดศอกกลับมาเล่นงานอีกแต่ว่ายอรีเนี่ยไม่อยากไปยังไงนางก็จะต้องช่วยวิญญาณของยุนกลับให้ได้ เฮ้ยทำไมถึงโง่ขนาดนี้ทำไมต้องเสี่ยงชีวิตไปช่วยคนที่หลอกใช้เจ้าด้วยก็เพราะยุนกัปคือคนแรกตอนที่น้ำท่วมเกิดภัยแล้งหรือโรคระบาดแม้แต่ตอนที่ท่านยายเสียชีวิตทุกคนต่างบอกว่าเป็นเพราะยอรีมีเพียงยุนกับที่บอกว่านางไม่ผิดเป็นตอนนั้นเองที่ในที่สุดยอรีก็หายใจออกมันเป็นครั้งแรกที่ยอรีไม่รู้สึกผิดที่หายใจอยู่ยอรีผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้เพราะยุนกับและนางก็อุตส่าห์ทนอยู่มาได้แต่ว่าสุดท้ายยุนกับก็ต้องมาตายเปล่าเพราะอยู่ใกล้ผู้หญิงต้องสาปอย่างนางแถมยังถูกคังชอนกินกินเข้าไปอีกแล้วแบบนี้จะบอกให้ยอรีทิ้งดวงวิญญาณของยุนกับไปได้ยังไง พอยอรีพูดจบฝ่าบาทก็เสด็จเข้ามาพอดีพระองค์มองทั้งคู่อยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ชักดาบเจาะไปที่คังชอนข้าเห็นเต็มสองตาว่าเจ้าไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่ยุนกัปเจ้าเป็นใครกันแน่เวลาเดียวกันนั้นนั่งฝั่งองค์ชายกวังองค์ชายน้อยได้สติฟื้นขึ้นมาแล้วสิ่งที่พระมเหสีเห็นพระโอรสของพระนางก็ราวกับว่านางจะได้ลูกชายของนางกลับมาแล้วเพียงแต่ว่าพอองค์ชายน้อยตั้งสติได้พระองค์ก็ขอให้เสด็จแม่พาพระองค์ไปหาเสด็จพ่อ คังชอนตอบฝ่าบาทไปว่าใช่เขาไม่ใช่ยุนกัปเพราะยุนกัปถูกควักสังชุงเสนาบดีกระทรวงกลาโหมฆ่าตายไปแล้วตัวเขาเองแค่เอาร่างนี้มาใช้ชั่วคราวเฉยๆฝ่าบาทได้ยินแบบนั้นยิ่งไม่เข้าใจเขาไปใหญ่พระองค์ถามต่อด้วยความโมโหว่ามันอะไรยังไงกันแน่ยอรีเห็นแบบนั้นรีบมาขอให้ฝ่าบาทสงบพระทัยลงก่อนยังไงคังชอนก็คือคนที่ช่วยองค์ชายกวังเอาไว้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพะยะค่ะเสด็จพ่อเสียงองค์ชายกวังดังขึ้นเบื้องหลังฝ่าบาทแล้วองค์ชายกวังก็บอกเล่าเรื่องราวที่พระองค์รู้ให้เสด็จพ่อฟังว่าตัวพระองค์เนี่ยถูกวิญญาณร้ายสิงอยู่ในร่างและทั้งคู่คือคนที่ช่วยขับไล่ความเจ็บปวดอันไม่มีที่สิ้นสุดนั้นออกไปฝ่าบาทได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่กั้นน้ำตาเอาไว้แล้วก็มาส่งองค์ชายน้อยเข้าบรรทมพอออกมาจากตำหนักองค์ชายฝ่าบาทก็ถามองครักษ์หลวงว่าตอนนั้นพระองค์เป็นยังไงบ้างพระองค์ทรงดุดันขึ้นและทรงใช้เพลงดาบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและเหมือนว่าจะไม่ใช่พระองค์ตอนปกติเหมือนตอนที่องค์ชายป่วยด้วยโรคร้ายสินะเพียงแต่ว่าความทรงจำช่วงนั้นของข้าข้าจำมันไม่ได้เลย ส่วนทางฝั่งคังชอนกับยอรีทั้งคู่ถูกปล่อยให้กลับบ้านไปก่อนเพียงแต่ว่าระหว่างทางกลับคังชอนก็ทรุดลงเพราะอาการบาดเจ็บตอนแรกยอรีเนี่ยก็จะพาไปหาหมอแต่คังชอนเนี่ยบอกไม่ต้องพาเขาไปที่แม่น้ำที่สะอาดสะอาดก็พอถึงน้ำสะอาดจะรักษาได้ไม่ดีเท่าตอนที่อยู่ในร่างสรพิษก็เถอะแต่ก็ถือว่าช่วยคังชอนได้เยอะพออาการดีขึ้นแล้วขึ้นมาจากน้ำยอรีเนี่ยก็พุ่งเข้ามาถามคังชอนว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่ฆ่ายุนกับจริงๆใช่ไหมเชื่อก็บอกไปแล้วไม่เชื่อข้าจะยกร่างให้เจ้าใช่สิ่งที่เจ้าต้องการนักหนาข้าจะทำตามที่เจ้าต้องการข้าจะยอมรับเจ้าเป็นเทพประจำกายและรับใช้เจ้าอย่างซื่อสัตย์จนกว่าจะถึงวันที่เจ้าได้เป็นมังกรข้าจะสวดภาวนาให้เจ้าอย่างแข็งขันเงื่อนไขล่ะเจ้าพูดถูกข้าชนะผีแปดศอกด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ถึงแม้จะขโมยศิลาอาคมของฝ่าบาทมาแล้วก็ตามข้าที่ไม่มีเทพประจำกายไม่สามารถต่อกรกับปีศาจแปดศอกได้เลยแต่ว่าหากเจ้าช่วยมันก็อาจจะเป็นไปได้เจ้าจะบอกให้ข้าไปสู้กับมันอีกหรอวันนี้ข้ารอดชีวิตมาได้เพราะเจ้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะทิ้งความโกรธและเกลียดชังที่มีต่อเจ้าไปหมดแต่ว่าข้าจะทำทุกอย่างที่เจ้าบอกทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการดังนั้นโปรดช่วยชีวิตนายท่านยุนกัปด้วยข้าอ้อนวอนขอร้องและเกาะติดเจ้ามาตลอดสิบสามปีแต่ตอนนี้เพื่อช่วยเจ้านั่นเจ้ากลับยอมง่ายๆงั้นหรอ ผ่านเวลามาองค์ชายกวังกลับไปเรียนได้ตามปกติถึงแม้ว่าองค์ชายจะป่วยไปนานแต่ความรู้ความสามารถของพระองค์ก็ทำให้ฝ่าบาทยิ้มได้เพียงแต่ว่าพระองค์ชายเรียนเสร็จแล้วกลับมาที่ตำหนักของพระองค์ก็เห็นว่าเสด็จแม่ของพระองค์เนี่ยรออยู่เพียงแต่ว่าแม่ลูกคู่นี้เนี่ยก็ยังคุยกันไม่ได้เท่าไหร่พระพันปีเนี่ยก็เสด็จมาที่นี่ด้วยถึงแม้พระนางจะพูดว่ามาเยี่ยมองค์ชายที่หายดีแล้วก็ตามแต่จริงๆก็เหมือนจะมาเช็คมากกว่าเช็คว่าวิญญาณร้ายหายไปจากตัวองค์ชายแล้วจริงหรอ พอเป็นแบบนั้นคืนนั้นพระพันปีเลยออกจากวังอย่างลับๆไปหาร่างทรงตาบอดแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ร่างทรงตาบอดบอกว่าจะต้องมีใครบางคนอยู่ที่วังหลวงเป็นแน่ใครบางคนที่คอยขัดขวางพิธีกรรมของเขาอยู่พอเป็นแบบนั้นพระพันปีเลยบอกให้ทำต่อไปก็แล้วกันแต่อย่าให้วิญญาณร้ายนั้นมาทำร้ายองค์ชายยองอินของพระนางได้เป็นอันขาดพอพูดจบพระพันปีก็เอาเสื้อผ้าขององค์ชายยองอินให้กับร่างทรงตาบอดก่อนที่พระนางจะเสด็จกลับวังไปเพียงแต่ว่าก่อนที่ร่างทรงตาบอดจะไล่คาถาคุ้มครองให้กับองค์ชายยองอินเสื้อผ้าขององค์ชายยองอินก็ลุกไหม้เป็นไฟซะก่อน ผ่านเวลาไม่กี่วันยอรีเนี่ยมาปลุกคังชอนเหมือนเดิมแล้วรอบนี้เนี่ยก็ใช้เท้าปลุกด้วยนะเซ็งไปดิคังชอนนะก็ไหนบอกว่าอยากรับเป็นเทพประจำกายไงทำไมถึงทำอะไรแบบนี้จริงเหรองั้นขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยถึงจะบอกว่าจะรับอะไรพวกนั้นก็เถอะแต่เจ้าไม่ได้เรียนรู้อะไรจากยายของเจ้ามาเลยหรือไงว่ามันก็ต้องมีพิธีเซ่นวงเซ่นไหว้ด้วยแล้วถ้าจัดไม่ถูกใจข้าข้าก็ไม่รับด้วยนะพูดมากเอาอะไรบางอย่างยัดปากซะเลยแล้วพอคังชอนลองเคี้ยวดูโคตรอร่อยอะงั้นโอเคนะถ้าเจ้ายอมเป็นเทพประจำกายข้าข้าจะซื้อกินทุกวันเลยมีแค่จัดพิธีเซ่นไหว้อย่างเดียวใช่ไหมกำไลกำไลห้าสีด้วยแล้วตอนถักเดี๋ยวต้องตั้งใจถักด้วยนะ เวลาเดียวกันทางฝั่งวังหลวงจริงๆตอนที่กษัตริย์อีจองหรือว่าฝ่าบาทองค์นี้ขึ้นครองราชย์เนี่ยพระองค์เนี่ยก็มีรับสั่งให้พวกหมอดูร่างทรงอะไรพวกนี้เนี่ยออกจากเมืองหลวงไปให้หมดเพียงแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนที่พวกเขาใกล้วังหลวงมีคนพบร่องรอยการทำพิธีอยู่ที่นั่น แต่ซาบทางฝั่งยอลีก็ตั้งใจถักเชือกห้าสีกำไลห้าสีอะไรอยู่นี่แหละเพียงแต่ว่าระหว่างที่ถักอยู่นั้นเนี่ยเจ้าผีพายน้ำเจ้าเก่าเนี่ยก็มาหาสภาพนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ไม่มีความแค้นแล้วเนี่ยและที่มาหาเนี่ยก็จะมาบอกมาเตือนยอลีนี่แหละว่าให้รีบไปจากที่นี่ซะถ้าเจ้าผีแปดศอกมันฟื้นพลังขึ้นมาได้มันกลับมาล้างแค้นแน่เพียงแต่ว่าผีพายตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าผีแปดศอกจะฟื้นพลังขึ้นมาได้เมื่อไหร่พอเป็นแบบนั้นยอลีเลยก็จะไปถามคังชอนดูยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามเลยพวกองครักษ์หลวงนี่ก็มาอยู่ที่หน้าบ้านซะก่อนก็ถูกฝ่าบาทจับมาไว้ที่เดิมอีกแล้วยอลีนี่ก็ถามว่าฝ่าบาทให้อภัยเรื่องวันนั้นแล้วไม่ใช่หรอพอยอลีพูดจบไอ้เจ้าหัวหน้าขันทีนี้ก็เอาของมาโยนไว้ที่เบื้องหน้าเต็มไปหมดเลยก็เป็นของเกี่ยวกับร่างทรงที่ใช้ทำพิธีนี้แหละไอ้เรื่องช่วยใช้ไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องนึงที่เป็นเรื่องจริงที่ฝ่าบาทไม่อาจปฏิเสธได้เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นยอลีเนี่ยคิดทำพิธีอะไรบางอย่างต่อสินะยอลีนี่ก็บอกว่าไม่ใช่ข้าวของพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ของของนางแต่ถึงแม้ยอลีจะพูดแบบนั้นฝ่าบาทก็จะลงโทษอยู่ดีลงโทษด้วยการไล่ทั้งคู่ออกไปจากเมืองหลวงซะพอยอลีได้ยินแบบนั้นเลยทูลต่อฝ่าบาทต่อว่าผีแปดศอกมันอาจจะกลับมาที่วังหลวงอีกก็ได้มันจะต้องเล็งเล่นงานฝ่าบาทกับองค์ชายอีกเป็นแน่เพราะว่าผีแปดศอกมันมีความแค้นกับราชวงศ์มาอย่างยาวนานฝ่าบาทได้ยินแบบนั้นเลยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งคังชอนเนี่ยก็พอจะเดาใจฝ่าบาทได้ว่าถึงแม้จะเป็นกฎที่ตัวเองตั้งมาก็เถอะแต่ถ้าเพื่อที่จะช่วยลูกชายของตัวเองก็ต้องยอมทำผิดกฎสินะ ก็ถูกองครักษ์หลวงพามาที่จุดจุดหนึ่งแล้วก็ให้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็บอกให้ไปจากเมืองหลวงซะเพียงแต่ว่าก่อนที่องครักษ์หลวงจะกลับไปยอลีเนี่ยก็ฝากเรื่องไปทูลต่อฝ่าบาทด้วยว่าแว่นตาของฝ่าบาทเนี่ยทำจากศิลาอาคมให้ฝ่าบาทพกติดตัวไว้ตลอดมันจะปกป้องฝ่าบาทจากผีแปดศอกและวิญญาณร้ายตนอื่นๆได้ แล้วพอองครักษ์หลวงจากไปยอลีเนี่ยก็นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะใครกันล่ะนั่นน่ะที่ทำพิธีกรรมและใส่ร้ายมาที่นางคังชอนที่ยืนนับเงินอยู่ได้ยินแบบนั้นนี่ก็สะดุ้งเลยก็เป็นฝีมือคังชอนเองนี่แหละที่ไปจัดฉากเซตพิธีทำอะไรพวกนั้นขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็ได้ผลได้ผลคือเขาเนี่ยพายอลีออกมาจากวังหลวงเมืองหลวงได้สักที อ่าไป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 ไหนๆก็เป็นอิสระแล้วไปเที่ยวไปหาของกินอร่อยๆกันเถอะไม่ที่ที่เราต้องไปก็คือภูเขาแนบุญไปหานักบวชกาซอฟแล้วจะไปที่นั่นทำไมล่ะอุปกรณ์ทั้งหมดของนายายข้าฝากไว้กับนักบวชรูปนั้นพูดจบนี่ก็เดินนำไปเลยเศร้าไปดิคังชอนนะ เวลาเดียวกันนั้นนางฝั่งพระพันปีพระนางเสด็จมาหาองค์ชายยองอินของพระนางแล้วภาพที่พระนางเห็นก็คือองค์ชายยองอินเอาแต่ขดตัวอยู่ในผ้าห่มพระนางก็เลยไปเปิดผ้าห่มออกแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เพิ่งได้รู้เรื่องที่องค์ชายยองอินถูกผีพายเล่นงานนี้แหละพอไล่สาวความจริงไปก็ได้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากองค์ชายยองอินทั้งตบทั้งด่ายับเลยนะสิพระพันปีอะว่าทำไมถึงเป็นคนขี้ขลาดไม่ได้เรื่องอะไรขนาดนี้วันๆเอาแต่ทำเรื่องไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานพอโดนแม่ด่าแบบนั้นมันก็ทนไม่ได้เนาะรีบควบม้าออกจากวังหลวงตรงไปที่บ้านของนางกำนัลคนนั้นให้ไวเลยถึงจะตายไปเป็นผีพายแล้วก็เถอะแต่พ่อแม่เนี่ยยังอยู่ก็ทั้งตบทั้งกระทืบพ่อแม่ของผีพายตนนั้นสเละเลยเห็นเห็นแหละเห็นเต็มสองตาเลย แต่สาบมาทางฝั่งยอรีบคังชอนก็เดินมุ่งหน้าจะไปที่ภูเขาแนบุญกันเรื่อยๆเพียงแต่ว่าระหว่างทางก็เหมือนจะมีสัตว์ร้ายอะไรบางอย่างอยู่ใกล้พอหันไปจะบอกคังชอนคังชอนเนี่ยก็ไม่อยู่ซะแล้วพอหันหน้ากลับมาอีกทีดวงตาของยอรีเนี่ยก็ไปประสานกับมันเข้าเป็นเสือโคร่งตัวหนึ่งมันแยกเขี้ยวออกแล้วเตรียมจะกระโดดมาขย้ำยอรียอรีเห็นแบบนั้นได้แต่ทรุดตัวลงเพราะความกลัวแล้วเสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้น ไอ้ไม่เป็นไรแล้วรีบไปหาที่พักก่อนฟ้าจะมืดกันดีกว่าจริงๆนี่เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ยอรีเจอเสือในป่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนยอรีเนี่ยก็เจอเหมือนกันแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีฟ้าผ่าลงมาด้วยครั้งนั้นก็เป็นฝีมือเจ้าใช่ไหมช่างมันเถอะเรื่องนั้นน่ะแต่ตอนนี้หิวชะมัดเลยแฮะรู้แบบนี้ไม่น่าปล่อยเสือนั้นไปเลยอ่าหิวนักก็เอานี่ไปแล้วกันขนมตังเมฟักทองที่เจ้าชอบดีใจแหละคังชอนน่ะเพียงแต่ว่าก่อนจะถึงไอ้ภูเขานั่นก็อีกสักพักหนึ่งประหยัดกินหน่อยดีกว่าเอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนี่ถ้าตอนนั้นเจ้าช่วยข้าจากเสือจริงเหมือนครั้งนี้แล้วก็ทำไมเจ้าถึงช่วยข้าล่ะก็เจ้าเป็นมนุษย์คนเดียวที่ทำให้ข้ามีความหวังความหวังที่จะกลับกลายไปเป็นมังกรทะยานสู่สวรรค์ได้เพราะฉะนั้นข้าเลยต้องปกป้องเจ้าเพื่อปกป้องความหวังเดียวของข้าด้วยเหมือนกันพอยอรีได้ยินที่คังชอนพูดออกมาแบบนั้นแววตาของยอรีที่มองคังชอนก็ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไป เพียงแต่ว่าหายหายไปไหนแล้วล่ะนั่นน่ะขนมของข้าพอมองไปรอบๆก็เห็นหลังไวๆอยู่แวบๆรีบตามไปนะสิตามทันแล้วก็จับได้ด้วยนะเป็นตาแก่คนหนึ่งเพียงแต่ว่านอกจากตาแก่คนนี้ก็มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นด้วยตอนแรกคนที่ปรากฏตัวขึ้นก็หมายจะไล่คังชอนให้ออกไปจากตาแก่คนนั้นเพียงแต่ว่าแค่คังชอนจับไม้เท้าอันนั้นคนที่เพิ่งปรากฏตัวขึ้นก็รับรู้ได้ว่าคังชอนไม่ใช่มนุษย์พอเป็นแบบนั้นก็ต้องซัดกันหน่อยแล้วแหละฝีมือเนี่ยสูสีนะเพียงแต่ว่าขนมตังเมของคังชอนเนี่ยกำลังจะถูกกินจนหมดพอเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้การแล้วแหละรีบพุ่งเข้าไปหมายจัดการตาแก่คนนั้นแล้วพอประมาทคู่ต่อสู้ก็โดนฟาดจนร่วงไปเลยนะสิยอรีเนี่ยหอบข้าวหอบของตามมาถึงพอดีเฮ้ย ไม่ถึงชั่วยามคังชอนเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เห็นตาแก่นั้นกำลังกินขนมตังเมยั่วอยู่ด้วยจะซัดเอาคืนมาให้ได้เลยนะสิก็ต้องห้ามก็ต้องปามไว้ก่อนนี่แหละยอรีอะจริงๆนักบวชกาซอฟที่ยอรีจะมาหาเนี่ยก็คือตาลุงที่เพิ่งซัดคังชอนสลบไปนี่แหละส่วนตาแก่คนนี้คืออาจารย์ของนักบวชกาซอฟเพียงแต่ว่าตอนนี้สติสตังของท่านก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้ว แล้วเวลาเดียวกันนั้นทั้งฝั่งองค์ชายยองอินก็เมาแอกลับมาที่ตำหนักนี่แหละแล้วก็ภูมิใจด้วยนะที่ได้ล้างแค้นได้ระบายอารมณ์ไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องบรรทมแล้วเจ้ากลับไปเถอะวันนี้ไม่ต้องรับใช้ข้าแล้ว แล้วพอขันทีที่รับใช้จากไป องค์ชายก็เห็นผีพายนางกำนันปรากฏขึ้นต่อหน้าพระองค์พระองค์ด่าทอผีพายว่าทั้งหมดก็เป็นเพราะนางนั่นแหละเพราะนางคนเดียวถึงทำให้เรื่องทุกอย่างเป็นแบบนี้ เสียงบทสวดพิธีกรรมเริ่มขึ้นวิญญาณผีพายเองก็หมายจะแก้แค้นให้กับพ่อแม่ของนางเพียงแต่ว่าเหล่าสัตว์พิษก็เลื้อยคลานเข้ามาหาองค์ชายยองอินซะก่อนแล้วพอองค์ชายเสียหลักล้มลงไป มือมือหนึ่งก็มาคว้าคอองค์ชายยองอินเอาไว้ แววตาของวิญญาณผีพายเต็มไปด้วยความหวาดกลัวกับสิ่งที่เห็นแล้วนางก็รีบดำน้ำหนีไป เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ